นี่ครับอีกดอกนึงครับนั่นอยู่ทางในนั่นครับนั่น งามๆได้เลยครับนั่น อ่าเดี๋ยวผมเก็บก้อนบานนี่ครับสิได้หมุนเอาเหรอครับนี่ ครับสวัสดีครับ นี่กัน เขาป่าที่เขาอะครับกับแม่บ้านสองคนครับมื้อนี้ น้องเพิ่นคือสิเมื่อยติหรือจังไดบ่มาก็เลย มากับแม่บ้านนะครับนี่สองคนนี่ ไปครับไปลุ้นกันเบิ่งในป่าหมานบ่หมานบ่จังไดครับนี่ ไปครับบัดนี้ ครับ ลงรถมากับพ่อแล้วครับนี่ ดอกหนึ่งครับ นี่ ถัดไปอีกครับเนี่ย ถัดไปบอกไกลครับนั่นเห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ขาวแค่แว่อยู่นั่น เป็นสะท้อนแสงเลยครับนี่นี่ แม่แต่ไหนก็เห็นครับนี่ กลางคืนหาง่ายเลยครับนี่ นั่นครับนี่ นี่สองดอกงามๆครับ ครับนี่ครับอีกดอกนึงครับนี่ นี่ครับ งามเลยครับ เดี๋ยวผมเก็บก่อนครับมัน นี่ครับ อีกดอกนึงครับนี่ นี่ครับนี่ นี่พวกผู้ขี้ดินขึ้นมานี่คือกำลังหลายครับนี่นี่นี่ นี่ครับนี่ งามเลยครับเนี่ย อ่าเดี๋ยวผมเก็บก่อนครับบัดนี้ งามอีกดอกนึงครับนี่นี่ นี่ครับ นั่น งามเลยครับนี่ อ่า สวยงามครับนี่ อยู่ใกล้ครับ ไอ้บาทผมเก็บก้อนบาท นี่ครับอีกดอกนึงครับนี่ นี่งามเลยครับ ปลาสอง ปลานี่ปลาใดสิออกก้อนครับนี่ ปลาทั้งที่ดอกกับปลาทั้งที่ตกนี่ครับนี่ เลือกเขาปลาทั้งที่ตกก้อนครับนี่ วันนี้ปลาทั้งปลามีสองคนครับนี่ผัวเมียนี่ครับนี่ งามเลยครับนี่เดี๋ยวผมเก็บก้อนครับบัด ครับนี่ครับอีกดอกนึงครับนี่ งามเลยครับเนี่ย อ่าเดี๋ยวผมเก็บก้อนมานี่ ครับนี่ครับอีกสองดอกครับนี่ นี่ครับ สองดอกงามๆเลยครับนี่ อ่าเดี๋ยวผมเก็บเก้าหรอครับนี่ นี่ครับ เห็ดผึ่งยังไม่เห็นอยู่ครับนี่ นี่ครับนี่ นี่ครับ อืม สามดอกครับ งามๆเลยครับนี่ ครับ มีโพนงามๆเลยครับนี่ นี่เห็ดกับไข่โพนครับ สวยงามครับนี่ นี่ครับอีกดอกนึงครับงามๆเลยครับนี่ โอ้ดอกใหญ่งามครับนี่ ครับนี่ครับอีกดอกนึงครับนี่งามๆเลยครับนี่ ดอกใหญ่ๆแน่นๆตันๆเลยครับ อ่าบัดงามแห้งครับ ครับนี่ถ้าบ่มาหาในกับบ้านเลยครับนี่ บางทีแหละครับ บ้านโอ้ยเสียดายดิ บ้านงามๆเท่าไหร่ครับนี่ นี่ครับสองดอกครับนี่ อยู่ในป่าใหม่ครับนี่ อีกดอกนึง นั่นครับ สองดอกงามๆครับ ปาดพี่น้องมึงมึงดอกนี่แม่ บานงามๆเลยครับนี่ โอ้ยสวยงามเลยครับนี่ บานงามแห้ง อ่าเดี๋ยวผมเก็บกันนะครับ ครับพี่น้องเบิ้งครับนี่ มีเขาไข่กับเห็ดผึ่งอยู่น้ำกันครับนั่น ปาดอย่างคือจังอยู่น้ำกันได้ครับนี่ อ่าเดี๋ยวผมเก็บก้อนครับบัดนี้ โอ้แปลกแห้ง อีกดอกนึงครับนี่ โอ้ยงามๆเลยครับนี่ อืม งามๆเลยครับ หาไข่เห็ดละโงกไข่นึงครับนี่ ดอกใหญ่ๆงามๆตุ้มๆงามเลยครับนี่ อ่าเดี๋ยวผมเก็บก่อนครับมัน ครับนี่อีกดอกนึงครับ สวยงามเลยครับนี่ดอกตุ้มๆงามเลยครับนี่ ไปครับมัน ครับ ดอกนึงครับสวยงามเลยครับนี่ แน่นแกนๆเลยครับนี่ เห็ดของไข่โพ้นครับนี่ โอ้ยงามแห้งครับนี่ดอกนี่ ไปครับมัน ครับเบิ้งครับเบิ้งเพิ่นเกิดอยู่ในก้อใหม่ครับนี่ ปาดโถโถโถ แง้วเลยนะนี่นี่ นั่นนั่นครับนี่ นั่น ก้อใหม่ครับนี่ นั่น โอ้ย อึดมองเกิดแห้งบ่นี่ นี่ครับเนี่ยผมเก็บก้อนมัน ครับ อันนี้มันก็เดือกแล้วเนาะครับนี่สมควรแก่เวลาแล้วครับบ้านนี้ มากับแม่บ้านสองคนนี่นะครับนี่ เดี๋ยวเดินทางกลับแล้วครับบ้านนี้นี่ครับนี่ นี่ครับนี่ สองตาครับหมานแห้งครับมันนี่ ไปเดินทางกลับบ้านนี่สวัสดีครับ